เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หิมะกำลังตก ประมาณนี้เลยจ้ะ แอปเปิลที่แม่ทิพย์เพิ่งจะถ่ายไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ วันนี้ มื้อวานนี่หิมะลงเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองจ้ะ ลงอีกคือเก่าจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังลงอยู่จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์มา เข้ามาหาไก่ มื้อวานบ่ได้เข้ามาหาเขาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหิมะลงก็เลยบ่เข้ามา มามื้อนี้หิมะก็ตกอีกคือเก่าจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังตกจ้ะพี่น้อง นั่นนะจ้ะ ยิบยับยิบยับอยู่นี่คือหิมะจ้ะพี่น้อง กำลังลง ประมาณนี้เลยจ้ะ หิมะกำลังตก ยืนถ่ายรูปนี่ก็หิมะได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปนี่ก็หิมะคือกันจ้ะ ไก่ก็เอาอาหารมาให้เขา เขาเอาเข้าในบ้านเขาแล้วจ้ะ เพราะว่าหิมะ อยู่ไม่ได้หิมะ เข้าในบ้าน จั่งว่าแม่ทิพย์ก็มายืนถ่ายรูปอยู่นี่ พู้นน่ะ เสียงไก่ก็ฮ้องพู้น เพราะว่าหิมะออกบ่ได้ จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ไก่หน้าหนาว อยู่นี่จ้ะ ออกไม่ได้เพราะหิมะ เนี่ย บ่ฮู้ว่าสิอยู่กับหิมะนี่อีกจักมื้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าซั่วเขา ถ้าตกลงมาจั่งซี้ก็สิเพิ่มอีกจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็ซั่วสิละลายเนาะจ้ะเนาะ ก็สิอีกหลายมื้ออยู่จ้ะ แม่ทิพย์ก็สิอยู่กับหิมะนี่อีกหลายมื้อเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ซั่วสิแล้ว นี่ มื้อนี้เพิ่งจะเริ่มตกจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิโดนหรือเปล่าจ้ะพี่น้อง หิมะ ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่า เบิ่งหิมะไปก่อน เพราะว่าไอ้นั่นกะ พืชผักกะยังบ่ทันได้มีดอกจ้ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวอยู่จ้ะพี่น้อง มันเฮ็ดหยังบ่ทันได้เนาะ กะปกติบ่มีเด้อพี่น้อง โอ้ย สิลื่น ลื่นหิมะ ปกติสิบ่มีจ้ะพี่น้อง ไอ้หิมะ โอ้ บ่แม่น แม่ทิพย์เว้าผิด ไอ้นั่นจ้ะ แอปเปิ้ล เนี่ย มีปีนี้จ้ะพี่น้องที่มีแอปเปิ้ลช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ มีปีนี้เลย เนี่ย มื้อนั้นแม่ทิพย์ก็ซิมไปแล้วจ้ะ ได้อยู่เด้พี่น้อง บ่เน่าแหมจ้ะ ก็อาจจะมีตัวเน่าอยู่ แต่ว่าหั่นตัวบ่เน่าก็มีจั่งซี้นะ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ ตัวบ่เน่าก็กินได้อยู่พี่น้อง เนี่ย บัดนี้หิมะลงมาใส่จั่งซี้ บ่ฮู้คือกันจ้ะ น่าจะได้คือเก่า เพราะว่ามันก็ผ่านหนาวมาคือกันเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เบิ่งแหน่จ้ะ ผ่านหนาวมาเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าอากาศมันหนาว ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยจ้ะ หิมะตก สวนผักก็ยังบ่ทันได้มีหยังพี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง <laughs> เพราะว่าหิมะตก ก็บ่เข้า บ่ออกนอกบ้านนะจ๊ะ เนี่ย หิมะเกาะลูกแอปเปิ้ล ประมาณนี้เลย นก นกมารอกินอาหารเด้พี่น้อง อาหารกินกับไก่เลยจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ <laughs> ไอ้นั่นเกาะเขา หิมะเกาะลูกเขา นี่เลย บางลูกก็เน่า บางลูกก็โอเคอยู่